ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้มากับทีมงานครับนี่ทีมงานจากบ้าน
หลุบโมกครับ
บ้านหลุบโมกนี่โอ้นี่ครับมากับทีมงานครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปยามเบ็ดครับ เดี๋ยวทีมงานจะย่างปลารอครับเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ นี่ครับ เราจะหมานไหมครับ มาลุยกันครับคุณผู้ชม โอ้ อย่างน้ำไปเลยครับคุณผู้ชม เรามีกล้องครับเราต้องค่อยๆครับ ของกับไปย่างไม้กิกเลยครับ <laughs> เบ็ดที่พี่เขาใส่ก็ใส่แบบ เอาหัววางไว้เลยนะครับไม่ได้ปักนะครับ ใส่แบบไม่ได้ปักนะครับ โอ้คืออันใหญ่ โอ้ยสมพอป่าเขาอยู่นี่เบ็ดอันใหญ่แห้ง นี่ครับวางไว้นี่เลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องเสียบครับโอ้ยโอ้ยเอาก็เคยเห็นเด้อบัดนี้ ทีมงานจากบ้านหลุบโมกครับ อยู่ปะ
เงียบครับเงียบเงียบ
เงียบกริบโอ้ย
ประมาณเลยครับ เงียบหมด
เงียหล่อนกระเติมเงียครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับของกับอันยังไม่เลยครับนี่ทีมงานบรรลุมโมง ขอเต็มของก็พอแล้วมัน นี่ครับบรรยากาศครับนำเอาวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆอีสานเฮาครับท่านใดอยู่ต่างจังหวัดครับคิดฮอดบรรยากาศครับอย่าลืม มาชมคลิปวิดีโอของเราครับนี่ โดนแล้วโดนแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับคันเบ็ดกับหัวปักลงอย่างนี้เลยครับ
โดนนะครับ
โดนครับโดนครับ นี่ แต้มแรกมาแล้วคุณผู้ชม นี่ครับ
จิ้มจิ้ม
โอ้ยนับแต้มเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับปลาคอน้อยก็นับครับมือนี่ นี่ครับ
ใส่น้อยใส่น้อย
พี่เขาใส่เบ็ดเป็นร้อยเลยนะครับคุณผู้ชม ดูกันแบบยาวๆแบบเต็มอิ่มไปเลยครับคืนนี้ <laughs> นี่ เดี๋ยวขอเก็บปลาครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไปดูกันต่อครับนี่ครับดูลักษณะการวางเบ็ดครับโอ้ยเป็นตะเปิดแห้งครับเฮ็ดเล่นนี่ลี <laughs> วางไว้เฉยๆเลยครับโอ้ ตัวนี้น่าจะหลุดครับคุณผู้ชม หันมาดูวิธีเสียบเหยื่อนะครับพี่ นี่ครับวิธีหลักการเสียบเหยื่อครับนี่ครับ นี่ เสียบแล้วก็เด็ดเลยครับ
ตัดครึ่งไปเลย
นี่ ย้อนลงซื่อๆนี่ครับ
วางปั๊บ
โอ้เพิ่งเคยเห็นครับโอ้ผมก็เพิ่งรู้นะนี่ เสียบเบ็ดแบบนี้ก็ได้คุณผู้ชมโอ้ ยังอยู่ครับยังอยู่ พี่เขาต้องวางเบ็ดให้ผมด้วยครับเพราะกลัวผมเตะครับ โอ้ย่างน้ำไปเลยสิเลยป่ะ โอ้
บ่ค่อยแล้วช่วงนี้ เล่นไปก่อนก็ได้ เขาไปปูน้ำตื้นๆ
อ๋อ โอเคครับ ยังเหยื่อครับ โอ้
กิโลเบ็ดนะ
อาจจะกินรอบดึกครับ
หลังนี้มีลุ้น หลังนี้
หลังนี้มีลุ้นครับ หลังนี้มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นครับ เป็นแนวไหน อยู่ปะ นี่ครับ อู้ ขอดูไซส์ครับ ดูไซส์ครับ
เอ้ย ไปซ้ำ
ฮะ
ไปแล้ว
<laughs> หลุดคามือเลยคุณ
หลุดแล้วครับ หลุดแล้ว หลุดแล้ว
<laughs> โอ้ย หลุดคามือเลย เอ้ย โอ้ ไซส์ดีอยู่นะครับ เมื่อกี้
หลุดครับ หลุด
เอ้ย ว่าเป็นหยังครับ นี่ครับ วิธีการหาอยู่หากินครับ มีคันได้คันหลุดครับ เป็นวิถีชีวิตแบบจริงๆ ครับ ถ่ายแบบเรียลไทม์ไปเลยครับ คันนี้เป็นยังไงครับ
บ่อยู่อีกครับ
บ่อยู่อีก อู้
ดึงดี บ่อยู่
บ่อยู่ โอ้ ดูกันไปยาวๆ เลยดีกว่าคุณผู้ชม ได้ลุ้นทุกอันนะครับ แต่เบ็ดพี่เขาไม่ได้ปักเลยนะครับ เอาวางไว้เฉยๆ ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก <laughs> โอ้ เออ เดี๋ยวเราลองมาใส่อย่างนี้ดูบ้าง แบบวางไว้เลยครับ นี่ครับ วางไว้แบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ เอาวางไว้เฉยๆ นี่ครับ โอ้ นะ มาดูพื้นที่ครับ นัดกันไว้ตั้งแต่หัววันแล้วครับกับพี่เขาครับ อันนี้เป็นยังไงครับ
เหมือนเดิมครับ เหยื่อหมด
เหยื่อหมดเราก็เติมเหยื่อครับคุณผู้ชม นี่ เหยื่อบ่จักอึดแล้ววะ ยังอยู่ที่ 1 แต้มเลยนะครับ จะชนะผมได้หรือเปล่านะครับ ผมได้ 7 นะครับ <coughs> อาจจะกินรอบดึกก็ได้ คันนี้ยังอยู่ดีครับ โอ้ คันแทหน้าจังไหนคือหน่อย <laughs> ทีมงานจากบ้านหลุบโมกครับ ตำบลเมืองคงนะพี่เนาะ ตำบลเมืองคง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษของเราครับ ผ่าน นี่ครับ ก็ยามไปยาวๆ เรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ดูกันแบบ full option เลยครับ ไปแบบยาวๆ เลยครับ go along along ไปเลยครับ นี่ครับ เบ็ดก็วางไว้แบบนี้เลยครับ คันแทหน้ามันหน่อย โอ้ ผมจื่อเบ็ดบ่ได้ดอกแบบนี้ จื่อเบ็ดบ่ได้เด้อแบบนี้
น้ำลึกว่ามี
พี่ก็บอกว่าตรงน้ำลึกปลาไม่กินครับอาจจะกินรอบดึกก็ได้ครับ โอ้ โหข้าวท่วมหัวเลยครับคุณผู้ชม อึด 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 เป็นยังไงครับคันนี้ครับ ทางกอหญ้าไม่อยู่ครับ เติมเหยื่อกันครับ ยังอยู่ที่1แต้มครับคุณผู้ชม <coughs> เป็นจะได้ตัวนี้ โอ้
บ่อยู่
มันไม่อยู่นะครับผมว่าปลามันกินอยู่ แต่ปลามัน
ป้ากิน
ไม่อยู่ <coughs> โอ้อากาศหนาวแล้วคุณผู้ชมนี่ครับหมอก จับตามใบข้าวแล้วครับนี่ครับ หมอกจับตามใบข้าวแล้วครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โดยความห่วงใยจากทีมงานบ้านนอก Station ครับ วันนี้มาไฟกับพี่ๆจากบ้านหลุบโมกครับ มาเจอกันเมื่อตอนเย็นครับ ก็ มาขอยามกับพี่เขาด้วยครับ เดี๋ยวมีทีมงานย่างปลารอแล้วฝั่งโน้น
บ่ผ่าน
ถอยครับถอย อาจจะไปฝั่งโน้นครับนี่ครับแต่ผมยังงึดเลยครับนี่ครับเบ็ดวางไว้อย่างนี้เลยครับ โอ้
ไม่มีปลาครับผม
<laughs> หมานไผหมานมัน จังหวะมันกินมันก็กินล่ะครับ
โอ้ยเงียบ
เงียบกริบเลยครับฝั่งนี้
เงียบบ่ได้แล้วครับ
มันต้องมีละนา
เงียบเงียบครับ
เงียบครับนี่ครับเบ็ดวางไว้อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับวางไว้แบบนี้เลยครับ โอ้ ตัวที่โดนดึงครับหางมันก็จะแหงนขึ้นไปครับ สังเกตง่ายๆ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีวิธีการใส่เบ็ดแบบนี้ด้วยครับ โอ้ หลังจากออกพรรษานะครับมีประทัดปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนะครับ ฝั่งนี้ ยังอยู่ครับ
เงียบ
ยังเงียบดีครับ
เดิม
ยังอยู่ครับยังอยู่ ปลาอาจจะยังไม่วิ่งครับนี่ครับ วางไว้แบบนี้ไม่ได้ปักเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับ วางยาวมาแบบนี้แล้วก็เอาหัวปลาปักลงเลย พอมีลุ้นนะคุณผู้ชม ลุ้นกันแบบยาวๆไปเลย
ปลาบ่กินเบ็ด
ปลาไม่กินเบ็ดนะครับ พี่เขาบอกว่าปลาไม่กินเบ็ด เดือนแจ้งปะ อาจจะเป็นเพราะไม่อยู่นะครับตัวนี้ ปลากินอยู่นะถ้าอาการนี้ แต่มันบ่อยู่ นี่ครับ ก็วางไว้แบบนี้เลยครับ โอ้ ง่ายแท้ ถึงทางโค้ง นี่ครับ เนี่ยครับ โค้งลงไปฝั่งขวาเนี่ยปลาเยอะเลยครับ พี่ไม่ได้ใส่ไปบ่
ขากลับครับผม
อ๋อ ใส่ขากลับมา วนแถวนี้ครับ ตัวนี้หัวปักลงไปอยู่ บ่อยู่อีก
บ่อยู่ครับ
โอ้ย เอา แต้มที่สองมาแล้วคุณผู้ชม กลับดาวปลาไปเป็นที่เรียบร้อยครับ <laughs> ฮะ นับแต้มเหมือนกันครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยไม่สนครับ ตอนนี้เรานับแต้มครับ ไฟกันนับแต้มครับ ฝั่งนี้กับฝั่งด้านโน้นใครจะชนะนะครับ แต่ข้าวสวยไวนะครับคุณผู้ชม มันออกฮวงเลยเด้นี่ นี่ครับ เขาออกฮวงแล้วนี่ครับคุณผู้ชม โอ้ย ข้าวออกรวงครับ นี่ครับ คือผมตัวสูง 170 นะครับนี่ ข้าวถึงปากแล้ว โอ้ เขางามแฮงเว้ย แป๊บเดียวเองครับ ยังเหลืองๆอยู่เลย สัปดาห์ที่แล้ว หัวปักลงไปเหมือนกันครับตัวนี้ อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับผม เหมือนเดิมครับ
ยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิม อาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยนะครับ เพราะว่าผม หัวปักลงไปครับ ดึงครับตัวนี้ อยู่ไหมครับ หลุดคือเก่า
บ่อยู่ครับผม
โอ้ย บ่อยู่อีกแล้ว แสดงว่าปลาก็กินดีอยู่ครับ เพราะผมกลัวว่าเดือนมันแจ้งอะนะครับ ครับ พอปานกลางเว็นแล้วลวด
ของใหญ่ครับ ของใหญ่
อุ้ย อุ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูกันครับ ของใหญ่ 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 อู้
ครับ ฟังเสียงครับ
อู้
โอ้ ไปแล้วครับ
ฮะ
ไปแล้ว เรียบร้อยครับผม
ฮะ
ไปแล้วครับ ห้อยเสียงไปพุ่นแล้วครับ
โอ้
โอ
โอ้้ย
ปลากินปลาเข็งครับ ปลาค่อใหญ่
โอ้ย
แหมมันนี่
มันไม่โดนเบ็ดครับคุณผู้ชม
กินปลาเข็งครับ
นี่ครับปลาเข็งตุยไปแล้วครับ
นี่ครับ คายเหยื่อ คายเหยื่อ
โอ้ย มันคายครับ มันกัดปลาเข็งครับ โอ้ แสดงว่าตัวใหญ่ได้กินปลาเข็งตัวใหญ่ขนาดนี้ได้
พลาดนะครับ
<laughs> เหลียวเบิ่งหน้ากัน
ของไงบ่อยู่
โอ้ย
เอาแล้ว มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่
โอ้ แสดงว่ามีปลาตัวแบบไซส์โลเลยนะครับนี่ โอ้ ปลาไซส์โลเลยครับนี่ จริงๆ แล้วมันยังกินไม่ถึงเบ็ดนะครับ ต้องรอให้มันกลืนก่อนนะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้
โอ้ ผ่านเลย
ไอ้เราก็นึกว่าอยู่ โอ้ เขางามแฮงครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตอนขาที่เราเจอกันแถวนี้มันดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ
ผ่านเลยครับ
โอ้ อันนี้ก็หลุดครับ โอ้ กำลังแหวกข้าวเข้าไปดูครับ จะให้คุณผู้ชมได้ดูช็อตมันๆ หลุดพุด <laughs> โอ้ย โอ้ย ปลาบ่ได้กินเบ็ดเลย
อยู่
อ๋อ กินเหยื่ออยู่นี่ครับ
ครับ สุดแล้ว หมดแล้ว
หัวเสียบ หัวเสียบ ดึกๆ บ่ถืกบ่
ดึงตะปู
ยังดึงอยู่เมื่อกี้ ดึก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 ให้เห็นอยู่ครับคุณผู้ชม อ๋อ ตรงนี้มันมีกระเทียนาไหม ไม่มี อ๋อ มีอยู่น้อยๆ หัวเสียบไหมครับ โอ้ เสียบลงไปเลยครับ
บ่อยู่
ฮะ
บ่อยู่
โอ้ย ดึง โอ้ ดึงลงไปจนหางสี่กระเด โอ้ แน่นอนแฮง
ดำเขียวนะ
อืด โอ้ย วางแบบนี้แล้วโดนลากไปขนาดนั้น ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชม โดนหัวปักเข้าไปขนาดนั้น ไม่มีต้นเข่าติงตัวตับตัวตับตัวตับคือบางหันอีกวะ
ยังว่าอยู่ โอ้ เหลือใจ หลุดเสย
ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ลากเบ็ดเลยครับคุณผู้ชม เจอเบ็ดแล้วเจอเบ็ดแล้ว อยู่ไหมครับ
อยู่
อยู่ครับคุณผู้ชม
ของใหญ่ของใหญ่
โอ้ของใหญ่ของใหญ่
โอ้โห
โอ้ยลากเบ็ดไปขนาดนั้นเลยครับ อุ้ยไซโลเลยครับคุณผู้ชม
ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่
นี่แหมมันจังสีแมน อุ้ย
โอ้แสดงว่าปลากินหอมพี่
โอ้ยเจอบักเอฟแล้วครับ
สวยครับ
คู่โลครับ นี่โอ้จนลากเบ็ดไปหาบ่พอเลย เอ้ย
เต็มกำมือ
มันหมานมันหมาน เต็มกำมือเนี้ย โอ้ยรอบละโตก็โอเคแล้วล่ะครับนี่ เฮ้ยมันหมานครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับคันนี้มี หัวเสียบลงครับ
มีลุ้นครับ
นี่ครับนี่เบ็ดหัวเสียบไปโน่นครับ อยู่หรือเปล่าครับ
อย่าลืมซิมเฮ้ย โอ้ย ดูครับดูครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
ปลาดุกปลาดุกครับปลาดุก
อ้าวอู้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้สะพอมันแห้งดีจัด
ครับ
นี่ครับ นี่ครับถ้าเป็นเหยื่อไส้เดือนก็จะเป็นปลาหลากหลายครับ ถ้าเป็นเหยื่อ ลูกฮวกก็จะเป็นปลาอย่างเดียวครับ หอยบ่หักเงียงมาเลยป่ะ
ตัดเลยครับ
หัดเลยเอา โอ้ ตัดเลยครับนี่โอ้ยตัวใหญ่อยู่ครับนี่ปลาดุกนาครับ แต้มที่4แล้วครับโอ้ ของผมได้7ครับ4แล้วเหลือ3เฮ้ยมัน โอ้ยุบยุบเลยครับ นี่ครับทีมงานเราบอกยุบยุบเลยครับ นี่ครับโอ้นี่ดูครับ
ฟังเสียง
ดูครับโอ้อยู่ครับแบบนี้อยู่
รุดบ่
อยู่
รุดดีครับ อยู่หรือสิรุด
ของใหญ่ครับของใหญ่ อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
ไปเติมลงไป ที่ไหนเลย
อยู่อยู่บ่ อยู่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  อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อู้ดิโซนเอาเลยครับ เฮ้ย หืม จือบ่
โตครับโต
โอ้ยมันหมานมันหมานนะผู้ชมนี่ โอ้ยอยู่ไกลๆแคมป์เฮานี่ตอนนี้ <laughs> เฮ้ย มันหมานนะผู้ชม นี่ครับ เฮ้ย ยังหมานอยู่ครับยังหมานอยู่ครับทีมงานจากบ้าน
สวย
หลุบโมกครับไอ้ใสสวยครับผม มันหมานครับ แต้มที่5ไปแล้วครับ หัวเฉียบหัวเฉียบ ดึกดึก บ่ถือบ่
ตะปู
ยังดึงอยู่เมื่อกี้ดึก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 ให้เห็นอยู่ครับคุณผู้ชม อ๋อตรงนี้มันมีกระเทียนาไหม ไม่มีอ๋อมีอยู่น้อยๆ หัวเสียบไหมครับ
โอ
โอ้เสียบลงไปเลยค้รับ
โบอยู่
ฮะ
โบอยู่ หลางเงาแฮง
โอ้ยดึง โอ้ ดึงลงไปจนหางสี่กิเด โอ้ เนี่ยนอนแหง
ดำเขียวนะ
โอ้วางแบบนี้แล้วโดนลากไปขนาดนั้นไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชม โดนหัวปักเข้าไปขนาดนั้น ไม่มีต้นเข่าติงตัวตับตัวตับตัวตับคือบางหันอีกวะ
ยังว่าอยู่โอ้ คนเหลือใจ รุดเสย
ต่อหน้าต่อตาเลย อันนี้อยู่นี่ครับ นี่ครับเหยื่อกระปูเรา ยังอยู่ครับ ยังอยู่ดีครับ แต่ได้ยินเสียงบึ้มบึ้มมาทางนี้ครับคุณผู้ชม ใส่ไว้ตรงนี้คันหนึ่งครับ พ่ออุ้ยบอกว่าถ้ากินกระปูมันจะตัวใหญ่นะครับ อุ้ยคันเบ็ดครับคุณผู้ชม ดูคันเบ็ดครับ คันเบ็ดเราไปทางโน้นเลยครับ คันเบ็ดเราอยู่ทางโน้นเลยครับ อุ้ยเห็นปลาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหตัวบักใหญ่แล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยไซส์โลเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย ไซส์โลเลยครับคุณผู้ชม โอ้ยคือหมานแถบปัตตานีคันที่สองครับโดนไปแล้วครับ เหยื่อกระปูครับไซส์โลเลยครับตัวนี้อุ้ยมันหมานมันหมานมันหมานโอ้ยปาดจริงตัวคุณผู้ชมดูเทียบกับแขนผมครับปื้อ ซ้ำกันเลย ปูย มันหมานครับคุณผู้ชม โอ้ย เฮ้ยขอเก็บปลาก่อนนะคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับ ลุ้นกันต่อครับ ได้รอบแรกไป6ช่อนครับตอนนี้มารอบที่2ครับ จะมีตัวได้แต้มเพิ่มไหม โอ้คันเบ็ดคันนี้งูไปเลยครับ มิดอิ่มซิมครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวยังอยู่ครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้คันเบ็ดแล้วครับนี่ครับงูลงงไปนู่นนะครับ เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหมครับ โอ้ อยู่ครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ เฮ้ย แต้มที่ 7 มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้ ใสเป้งเลยครับ แต้มที่ 7 ครับคุณผู้ชม มันหมาน มันหมาน นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับคุณผู้ชม โอ้ คุณผู้ชมครับ แบตน่าจะหมดแล้วครับ น่าจะได้ยามเพียงเท่านี้แหละครับผมว่า โอ้ย แบตเตอรี่หินๆ แล้วครับ <laughs> เฮ้ย ได้ไป 7 แต้มนะครับคุณผู้ชม เหยื่อก็ยังอยู่ดีครับ หินๆ เลยครับแบตผม จังหวะสุดท้ายนะครับ น่าจะไปไหนมาไหนไม่รอดแล้ว โอ้ คันนี้มีอาการครับ คันนี้มีอาการครับ คันนี้มีอาการครับคุณผู้ชม ยุกๆ เลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเป็นปลาไหลบกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวครับ ต้องเช็คดูก่อนครับ เพื่อความชัวร์ครับ โอ้ย โอ้ ตัวใหญ่เลยครับคุณผู้ชม โอ้ มันมัน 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 อึดๆ นี่ครับ โอ้ หลุดไปแล้วปะ เดี๋ยวครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะครับ อึ๊บ โอ้ แบตก็หมดครับ ทำไงดีครับ โอ้ย ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ย หลุดพอดีครับ โอ้ย ขึ้นมาถึงหลุดพอดีครับคุณผู้ชม โอ้ย มันหมานครับ แต้มที่ 8 แล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้ ได้ไป 8 แต้มนะครับคุณผู้ชม แต่แบตผมจะหมดแล้วครับ โอ้ย แบตหมดแล้วครับคุณผู้ชม คงจะได้ถ่ายทำกันเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้ไป 8 แต้มครับคุณผู้ชม เฮ้ย ยามเบ็ดไม่หมดด้วยครับ ครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกทีครับ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกแชร์คือหนึ่งกำลังใจ ให้เราได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมครับ คิดฮอดเฮา คิดฮอดบ้าน มาดูที่บ้านนอก Station ครับ สำหรับวันนี้สุโขสุขัง มีสตังค์ใช้กันหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม